กินน้ำ พาไปเอาถ้วยดีๆมาแล้วสองลูกเวียงเขา
ลูกชิ้นหมูแดงพิเศษ
ให้เขาเติมน้องเลยให้เขาเติมน้องไปอ่ะ
ทำไปยืนยืนแล้วก็นั่งนั่นแหละ พอมัน แกเดินไม่ค่อยได้
ใครจะได้ใส่ถุงใส่หอ
เมื่อก่อนขายอยู่หมู่บ้านนี้
น้องมือต้อง
เมื่อก่อนเลยนะ
ต้องไปว่าขนาดอะไร
อยู่หมู่บ้านนี้
ใจเข้าใจกันนะเดี๋ยวไปเสียก่อน
แล้วทีนี้ย้ายเข้าตลาดตรงต้นไทรตลาดสด
กินจนได้แค่
อยู่ตรงต้นไทรกี่ปีอะ
นั่นได้สามปีแล้วมั้งตอนนี้ย้ายมาที่ถุนบ้าน
ศึกษาเอาจากหนังสือ
อ่านได้ ครับ
ทำก๋วยเตี๋ยวอะนะ
ครับ
แล้วก็มาปรุงสูตรเอาเองนี่เหรอ
มาปรุงสูตรเราเอง
เมื่อสามสิบปีที่แล้วนะ
ครับ
แต่ก่อนจะมาขายก๋วยเตี๋ยวนี่คือทำนา
ทำนาครับ ทำนาด้วยขายก๋วยเตี๋ยวด้วยพอเวลาหน้าทำนาทำนาพอทำนาเสร็จก็ ขายก๋วยเตี๋ยว จานละยี่สิบขึ้นห้าบาทเท่านั้นเอง
ยี่สิบ พิเศษยี่ห้า
พิเศษยี่ห้า
แล้วมีอะไรบ้างครับเนี่ยที่ขาย
ที่ขายก็มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวไทยเส้นเล็กเส้นใหญ่มีเหลืองมีขาว มีตับมีหมูแดงยืนได้ได้ยืนไม่ค่อยไหวแล้วหูแกไม่ค่อยดีด้วย ทำไมกำกับก็ไม่ได้กินแล้วคนเธอก็หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์สองวัน
อ๋อ
หยุดหยุดทำของ
อืมอืม
คั่วถั่วคั่วพริก เอาไม้ไม้ของเก่าไม่เอามันเหม็นสับ
อืม ยายอย่าเพิ่งทำนะอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวผมจะขายอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวผมจะขายด้วย
เฮ้ย ไม่ได้ยินตะกิดรู้ตะกิดรู้
<laughs> ทำใหญ่เลยเดี๋ยวก่อน จะกินหน่อย
ตะกิด
ยายอย่าเพิ่งทำ
ยาย อย่าเพิ่งทำเดี๋ยวจะขาย
เดี๋ยวจะขาย
ใช้
จะถ่ายรูป
ด้วย
กินกากหมู
เฮ้ยยังไม่ทำยังไม่ต้องทำ
ไม่ใช้หอ
ยังไม่ทำ
ยังไม่ต้องท
นั่งอยู่ก่อน
ไง
ครับเขากำลังถ่าย
อ๋อก็ งั้นหอไปมั้ง
อืมยังไม่ต้อง
ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินนี่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวยังไม่ต้องเออกินนี่ก็กินแต่ยังไม่ต้อง
ยังไม่กินได้ก็ได้นะ
ยังไม่ต้องทำ ยังไม่ต้องทำ วางไว้ก่อนเออนะ
จ้า
เออเดี๋ยวเขาเออ
อ้าว เดี๋ยวยังไม่กิน
เออยังเดี๋ยวเขากำลังทำงานอยู่
แกไม่ได้ยินเนาะคุณครูแกไม่ได้ยิน
โอ้ไม่ค่อยดียิน
เดี๋ยวขอไป
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขอไปเขาก็ได้
เปิดสามโมงเช้า บ่ายโมงก็หยุด มันหมด
เอาตับตัวน้อยนึงนะเอาเนื้อหมู เอาตับตัวน้อยนึง เออเอาหมู
โลโลโหอ่าตามมันกินนึกอะไร โอ้โหต่างกระทั่ง ยังไม่มีลูกมีผัวนะ
อืม
จนลูกสามสิบแปดแล้ววะ
อืมเป็นลูกค้ายายนะ
ใช่
อ่ะอ่ะ
เออน่ะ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  นั่น
เส้นเล็กหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ให้ขายแล้วให้เส้นใหญ่ให้
ไอเบิร์ดไอเบิร์ด